เฮ้ยอนุทิน วันนี้พิสูจน์ชัดเจนแล้วพี่น้องชาวใต้และพี่น้องทั่วประเทศไทยว่าการเมืองเมืองไทยและนักการเมืองแม่งพึ่งไม่ได้จริงๆนายกแม่งต้องลงไปต้องไปผัดข้าวชาวบ้านเขาแดก เขารำคาญมึงจะตายห่าอยู่แล้วอย่าเสือกพูดคำว่าหน้างานก็ทำงานอยู่แล้วส้นตีนเนี่ยถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลชุดต่อไปนี่นะ เรือหายประเทศไทยแม่งเรือหายตายโหง เพราะมันก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ ด้านนี้เป็นด้านที่น้ำมันจะไหลออกมาเข้ามาแล้วเอาเสือกสร้างถนนไปขวางเอาไว้ ซึ่งถ้าจะสร้างก็สร้างได้แต่ต้องลงทุนสร้างสูงหน่อยก็คือว่าต้องทำเป็นเหมือนทางด่วน มีเสาปักอยู่แล้วก็ให้ น้ำมันลอดเสาได้แต่เอาละ เมื่อแม่งโง่กันแล้ว สร้างกันแล้วแล้วกรมทางหลวงก็เป็นคนสร้าง ซึ่งก็งบประมาณก็มาจากกระทรวงคมนาคมช่างมันทิ้งไปก่อนณวันนี้ คนเดียวเท่านั้นเองที่ตัดสินใจช่วยชีวิตชาวหาดใหญ่ได้ในขณะนี้ ไม่ใช่ชื่อใครไม่ใช่ผู้ว่า ผู้ว่าก็โดนการเมืองเล่นงาน ผู้ว่าคนปัจจุบันนายรัฐศาสตร์ชิดชู ปีเดียวแม่งเป็นผู้ว่า3จังหวัดต้นปีเป็นผู้ว่าวัดพัทลุงรัฐบาลย้ายเป็นผู้ว่ากระบี่1 ตุลาคมเดือนอยู่เดือนกว่าๆพออนุทินเข้ามาย้ายเป็นผู้ว่าสงขลา เมื่อวันที่12นี้เอง การเมืองก็มีส่วนเพราะว่าไอ้ผู้ว่าที่ลงมาช่วยแก้ปัญหานั้นยังเดินตลาดหาดใหญ่ไม่ทั่วถึงและน้ำมันก็ท่วมแล้วเอาละท่านผู้ชมครับ ถ้าเราจะแก้ปัญหานี้เพื่อให้น้ำลด เราต้องระเบิดทางอันนี้ ใครจะระเบิดได้ ให้ผู้ว่าระเบิดมันก็ไม่กล้าให้ผู้บัญชาการสูงสุดระเบิดมันก็ไม่กล้า ไม่มีใครกล้าเพราะเดี๋ยวจะผิดกฎหมายอีกเอานี่คือสันดานของข้าราชการไทยและระบบไทย นายกต้องสั่ง ต้องพิจารณาว่าไอ้น้ำที่มันจะลดลงเนี่ยเพื่อต้องระเบิดทางเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลลงสู่ทะเลสาบ สงขลา น้ำมันถึงจะลดได้เร็ว ถึงจะมีฝนตกตลอดไม่หยุดแต่อย่างน้อยน้ำก็ระบายได้นี่น้ำมันระบายไม่ได้ แล้วใครละสั่งได้ต้องอนุทินชาญวีรกุล คุณเลิกหิวแสง นี่ถ้าไม่ใช่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเป็นแสดงความห่วงใยเนี่ย คงไม่ให้ท่านราชเลขามานั่งหัวโต๊ะประชุม คุณเลิกสมมุติสักทีได้ไหม ต้องระเบิด ไอ้เส้นทางถนนลพบุรีราเมศซะ24 กิโลเมตร เห็นใจครับคนอยู่ต้นน้ำกับคนอยู่ปลายน้ำ ก็คือถ้าตรงกลางถูกระเบิดไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงต้นน้ำปลายน้ำก็จะท่วม เพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ปัญหาก็คือว่าต้องระดมคนไปขนคนที่อยู่ต้นน้ำปลายน้ำออกมาซะ ออกมาอยู่ในที่สูงข้างนอก แล้วก็ระเบิดก็วิศวกรรมมันคำนวณได้ผู้เชี่ยวชาญน้ำก็คำนวณได้ว่าระเบิดตรงไหนถนนนี้น้ำมันถึงจะเริ่มลดลง คือต้องให้ช่องทางให้น้ำมันไหล หลักการนี้ไม่มีอะไรยากเย็นเลยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9พระองค์ท่านเคยพูดมาตั้งนานแล้วว่าไอ้น้ำที่ท่วมกรุงเทพมหานครเนี่ยเราต้องเปิดพื้นที่ทางตะวันออกของเรา ให้เป็นพื้นที่แก้มลิงหรือว่าระบายน้ำลงสู่ทะเลได้ แต่ว่าเราแม่งเห็นแก่ตัว เสือกเอาพื้นที่นั้นเอาไปทำ หมู่บ้านจัดสรรเต็มไปหมดวันนี้ถ้าน้ำตกหรือฝนตกแบบหาดใหญ่กรุงเทพมหานครแม่งก็ท่วมเหมือนเดิม ท่านผู้ชมเห็นหรือยัง คนเดียวที่จะสั่งการได้คืออนุทินชาญวีรกุล และนายกแอบแฝงคนหนึ่งคือทองเจือเดินผ่านอนุทินทองเจือ ชีวิตคนสำคัญกว่า บอกนายกคุณ อนุทินบอกให้เลิกสร้างภาพได้แล้ว ลงไปทำหาอะไรแล้วก็พูดอยู่นั่นน่ะหน้างานเขาทำอยู่แล้วทำอะไรวะทำเหี้ยอะไร ทำไม่ได้เพราะว่า หน้างานจะทำได้ไงเข้าในพื้นที่ยังเข้าไม่ได้เลยแล้วเขาทำยังไง ที่เขาทำไม่ได้เพราะน้ำมันสูง4 เมตร 5 เมตร อย่าว่าแต่4 เมตร 5 เมตรเลยแค่2 เมตร 3 เมตรนี่ก็ตายหาแล้วก็เรือหายตายโหงแล้ว หลักการง่ายๆก็คือมึงเอาไอ้นี่ออกซะ เห็นหรือยังท่านผู้ชมไอ้สีน้ำเงินนั่นแหละคือถนนลพบุรีราเมศ มันกั้นน้ำ เอาออกซะให้น้ำมันระบายออกไปได้แล้ว น้ำที่ต้องลดที่สำคัญน้ำท่วม หลักการที่สำคัญที่สุดคือต้องระบายน้ำ แค่นี้เองแม่งเป็นธรรมชาติไม่ยากเย็นอะไรแต่เผอิญในประเทศไทยคนที่สั่งการในนี้ได้ก็คือนายกรัฐมนตรีเฮ้ยอนุทิน วันนี้พิสูจน์ชัดเจนแล้วพี่น้องชาวใต้และพี่น้องทั่วประเทศไทยว่าการเมืองเมืองไทยและนักการเมืองแม่งพึ่งไม่ได้จริงๆไม่มีทางพึ่งได้ ถ้าพึ่งได้เนี่ยมันจะต้องรู้แล้วหลักการต้องทำยังไงนายกไม่ต้องลงไป <coughs> ไม่ต้องไปผัดข้าวชาวบ้านเขาแดก เขารำคาญมึงจะตายห่าอยู่แล้วไปแล้วตัดสินใจทำอะไรอย่างนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้น้ำมันลด นะพอน้ำมันลดแล้วก็ค่อยสร้างทางขึ้นมาใหม่ที่เราระเบิดไป24ก็ คอร์รัปชันกันแม่งเป็นแสนแสนล้านมึงเอาเงินสักก้อนหนึ่งไปสร้างทางให้เขาแล้วสร้างงวดนี้ก็สร้างเป็นเสาสูงเลย ข้างล่างโปร่งเพื่อให้น้ำมันไหลเข้า แล้วก็ยังสามารถจะวิ่งเลี่ยงเมืองหาดใหญ่ไปได้ หลักการง่ายๆแค่นี้เอง นายกเท่านั้นที่จะตัดสินใจ อย่าเสือกพูดคำว่าหน้างานก็ทำงานอยู่แล้วส้นตีน นี่ผมพูดด้วยอารมณ์นะช่วยไม่ได้ คนอย่างคุณเนี่ยไม่มีอะไรเลยสมัยโควิดอยู่คุณก็ไม่กล้าทำต้องเอาพลเอกประยุทธ์ลงมาจัดการ ทุกเรื่องเรื่องกัญชาพอเกิดขึ้นคุณก็ทิ้งงานไปเลย คุณนี่ประเภททำแล้วทิ้งเข้าใจหรือเปล่าพรรคภูมิใจไทย เนี่ยถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลชุดต่อไปนี่นะ เรือหายประเทศไทยแม่งเรือหายตายโหงเอาละช่วยชีวิตคนก่อนได้ไหม ตัดสินใจเลย คุณจะระเบิดทางเนี่ยแม่งใช้เวลาไม่นาน ทหารก็มี วางระเบิดไม่เกิน2 วันเนี่ยไอ้ทางที่คุณต้องการจะระเบิดคุณถามวิศวกรทางน้ำว่าไอ้น้ำที่ไหลมาระเบิดจุดไหนบ้างมันจะได้เคลื่อนมาเร็วๆเพื่อให้น้ำในหาดใหญ่มันลดลง